สวัสดีครับ
หลวงพ่อนะครับท่านเจ้าคุณไปยิ่งนะครับเจ้าว่าวัดป่าเลไลเกจิอาจารย์ชื่อดังอายุ 90 ปี
พบกับช่องสายมูพากิน Family นะครับวันนี้เรามาที่
ปลุกเสกนะครับให้ท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ
อำเภออู่ทองนะครับมาไหว้พระ แกะสลักหินนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
รับแต่เงินรับแต่ทอง เดี๋ยวตอนเย็นจุดหมดเลยไม่มีเหลือไม่มีเหลือไปน้ำเทียนหมดเลย
ของจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้
ครอบครัวท่านจะพบแต่แสงสว่างหมดทุกคน
เรียกอีกชื่อหนึ่งก็พุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เพราะตอนเย็นเจ้าหน้าที่จุดให้เพราะลมตอนเย็นไม่มีนะครับ ลมจะไม่มีเดินนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้น รถกอล์ฟ
เทียนทุกต้นนะครับพบแสงสว่างทุกต้นรับประกันนะครับเอาหัวรับประกันได้เลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่นะครับจุดเป็นน้ำเทียนไปหมดเลยนะครับครอบครัวท่านจะพบแต่แสงสว่างนะครับ
ขึ้นมาข้างบนนะครับมา รถกอล์ฟก็บริการส่งฟรีนะครับ จุดแรกเราก็จะมา
ทุกท่านเลยนะครับไปตักได้เลยนะครับ
บูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับมาเพื่อจะไหว้
เขียนชื่อนามสกุลนะครับและคนที่เรารักและครอบครัวของท่านลงบนต้นเทียนให้รอบเลยนะครับ
พระพุทธรูปหรือว่าหลวง พ่ออู่ทองนะครับ ซึ่ง
ถวายเป็นพุทธบูชาให้แก่หลวงพ่อโตทอง
องค์ใหญ่และสวยงามมากนะครับ
หลวงพ่อนะครับจะเปิดช่องทางให้ท่านทำมาหากินเงินทองจะได้ไหลมาเทมาพบแต่แสงสว่างครอบครัวท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับรักกันนะครับ
เป็นพระที่แกะสลัก หินนะครับ
เงินทองนะครับไหลมาเทมานะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน
จุดแรกก็จะพาคุณแม่นะครับมาบูชาธูปเทียนดอกไม้นะครับ
ที่ถวายเทียนศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ตรงนี้ก็ตาม
นี่เทียนมงคลไม่ใช่เทียนธรรมดานะครับเป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์
จิตศรัทธานะครับ
หลวงพ่อท่านบุญยิ่งนะครับท่านปลุกเสกนะครับมีคนตามหา ไปบูชากันนะครับ
รถกอล์ฟก็จะบริการนักท่องเที่ยวขึ้นมา ฟรีนะครับ โดยเชิญบริจาคตามจิตศรัทธานะครับ
เขียนชื่อคนที่ร่วงรับไปแล้วก็ได้นะครับท่านจะได้รับแสงสว่าง
นะคะตัวได้คือพกติดตัวไว้เล็กกับเล็กของป้องกันอันตรายนะคะ เดี๋ยวเขียนพระป่าลอยฟ้าพระป่าภูเก็ตและทุกคนได้ค่ะ เราเกิดมาทั้งทีสร้างสิ่งที่สูงที่สุดให้กับองค์พระนะคะ ต่อไป100 วัน 200 ก็ไม่ได้สร้าง
ที่เราเห็นอยู่นี้ครับคือพระพุทธรูปแกะสลักหรือว่าหลวงพ่ออู่ทองนะครับ
มีโอกาสแล้วมาร่วมบุญกับหลวงพ่อมาร่วมกันต่อเงินต่อทองที่พระป่าลอยฟ้าด้านนี้ได้นะคะ
ตรงนี้อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ท่านใดจะแลกปัจจัยแลกเงินแลกที่พระป่าลอยฟ้าด้านนี้ได้ค่ะ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือพุทธมณฑลสุพรรณบุรีนะครับ อ๋อจุดบูชาจุด ปิดทองนะครับ ปิดทองก็เพื่อความเสริมสร้างสิริมงคลนะครับ ให้ชีวิตมีแต่ความร่มเย็น มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับทำกิจการใดก็ขอให้ กิจการนั้นสำเร็จรุ่ร่วงโดยง่ายดายนะครับ ตรงนี้จะมีซิมซียักษ์ด้วยนะครับซิมซียักษ์ ตอนนี้เรามาถึง พุทธมณฑลสุพรรณบุรีหรือหลวงพ่ออู่ทองก็ เวลาประมาณ บ่ายโมงจะครึ่งแล้วนะครับแดดเปรี้ยงๆเลยตอนนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ คนก็มากันเยอะมากนะครับ ตรงนี้จะมี กำลังทำสกายวอล์กอยู่นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับเป็นสกายวอล์กที่ ยาวที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับ
เชิญนะครับมานั่ง
เราก็จะมาตีฆ้องร้องป่าวนะครับให้ช่องสายมูพากิน Family นะครับมี
ครอบครัวเราจะได้อยู่เย็น
คนติดตามคนผู้ชมมากมายเลยนะครับติดกอง
ครับ พบแต่แสงสว่างนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับคล้องใหญ่
ทำอะไรทำเป็นคู่นะครับเอาเปรียบเป็นคู่นะครับ
เฮงเฮงนะครับสมหวังทุกประการด้วยเถิดสาธุ
ครอบครัวท่านจะพบแต่แสงสว่างนะครับทำอะไรนะครับ
สาธุ
จะไหลมาเทมานะครับมีแต่ความสุขความเจริญกันนะครับเรียนเชิญครับ จบปัจจัยและใส่ตู้นะครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายมานั่งเขียนชื่อ
เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศข้างในนะครับว่ามีอะไร
นามสกุลและครอบครัวท่านและคนที่คุณรักลงบนต้นเทียน
น่าท่องเที่ยวมากนะครับที่
ใส่เลย อนุโมทนาสาธุนะครับ
อำเภออู่ทองพุทธมณฑลสุพรรณบุรีแห่งนี้นะครับ
ไม่ใช่เทียนธรรมดานะครับยิ่งใหญ่บุญเยอะบุญมากนะครับ
ครับตรงนี้ก็จะมีทำ
เป็นเทียนมหามงคลหรือเทียนศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนะครับอันไหนไม่ติดเอาอันใหม่นะลูกนะ
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ ผ้าป่า คุณแม่เกิดวันไหนครับ อ๋อวันจันทร์ก็ได้ ผ้ายันสีเหลืองมานะครับ
ท่านใดนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับยังไม่ได้ไปกราบไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผู้บ้านผู้เมืองเราได้นำมาประดิษฐานไว้ด้านหน้าธูปเทียนสีแดงอยู่ด้านหน้านะครับ
ผ้ายันสีเหลือง ตรงนี้คือเป็นจุดนะครับร่วมทำบุญหรือว่าร่วมทำบุญทอดพระป่าลอยฟ้า พระจุฬามณีเจดีย์สวรรค์นะครับ
ท่านใดที่มาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นคู่นะครับยังไม่ได้ถวายเทียนให้แก่หลวงพ่อโตทอง เรียนเชิญนะครับเป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเทียนมหามงคลพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณยิ่งพระธรรมพระคุณมงคลเกจิอาจารย์ชื่อดัง
โอ้ตรงนั้นจะเห็นมุมน้ำตกนะครับน้ำตก
เทียน มหามงคลให้แก่ท่าน
ไหลลงมาจากโขดหินเลยนะครับเพื่อนๆ
ครอบครัวท่านพบแต่แสงสว่างมีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเชิญเป็นทองนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนที่ถวายเทียนนะครับเรียนศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนะครับไม่ใช่เทียนธรรมดานะครับ
โอ้โหจุดนี้นะครับจะเป็น มุมน้ำตก ไหลลงมาแบบธรรมชาติแบบสวยงามมากเลยนะครับ อ๋อมีปลาด้วยนะครับ ข้างล่างโอ้โหมีบ่อ น้ำนะครับแล้วว่ามีปลาตัวใหญ่เลี้ยงไว้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะน้ำตกโอ้โหไหลลงมา และตรงกลางนี่ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์นะครับที่เจาะ ผ่านโขดหินนะครับ ก็จะเป็นถ้ำหรือว่าอุโมงค์นะครับ ส่วนข้างในนี่ก็โอ้โหนะครับ มีแหล่ง ทำบุญหรือว่าแหล่ง บูชา ตอนนี้เราเข้ามาใน อุโมงค์นะครับ ที่เจาะผ่านโขดหินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ นักท่องเที่ยวหรือว่า บุคคลที่ใจบุญก็มากันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถวาย เทียนตามนักษัตรนะครับ ปีเกิด ปีชวดปีขานนะครับ มี ส่วนคนที่นักเสี่ยงโชคเราก็มี ที่ เสี่ยงโชคให้นะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะมี พระพุทธรูปหรือว่า พระปางต่างๆนะครับ ตรงนี้สายบุญหรือว่าสายเสี่ยงดวงก็ มากันได้นะครับ พุทธมณฑลสุพรรณบุรีหรือว่า พุทธ หลวงพ่ออู่ทองนะครับ ตอนนี้ทาง พุทธมณฑลอู่ทองนี้กำลังทำสกายวอล์กนะครับ แต่ยังไม่เปิดให้ ใช้บริการเป็นสกายวอล์กที่ยาวและ สูงที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับ ที่เราเห็นอยู่มุมนั้นก็จะเป็น
น้ำ
มุมสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บตก ข้างล่างมาฝากนะครับข้างล่างมัน วันนี้จะมีตลาดมีของที่ชาวบ้านนำมาขายนะครับ เป็น ธรรมชาติมาฝากนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ หลังจากที่เรา ได้ทำบุญหรือว่า ขอโชคขอลาภกันแล้วเราก็จะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาทำบุญนะครับ มาเจิมหน้าผากเพื่อความ เป็นสิริมงคลหรือว่ามาพรมน้ำมนต์นะครับ
ของพญานาคราชเป็นสะพานแดงนะครับ
ตรงนี้มีที่ทำบุญเยอะเลยนะครับ
เสร็จแล้วมาร่วมหลวงพ่อต่อเงินต่อทองช่วยหลวงพ่อสร้างวัดจุฬาเจดีย์สวรรค์นะครับ
เอาน้ำมนต์ ให้เดี๋ยวจะส่งเข้ากรมแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม
เป็นทหารนะคะ
เพื่ออะไรบอกเจ้าหน้าที่
เข้าไว้เป็นประเทศ
ให้รวมไปได้แข็งนะครับ
มาเจิมเสริมสร้างเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เรามาทำบุญแล้วก็เพื่อความสบายใจนะครับ ทำบุญนะครับ ขอให้รวยๆนะครับ
อยู่กรมทหารค่าย
หลวงพ่อก็จะคอย นั่งเจิมให้เป็นสิริมงคลนะครับ หลังจากเจิมแล้วเราก็จะมาตีฆ้องร้องป่าวนะครับ ตีฆ้องร้องป่าวว่า รวยๆเฮงๆนะครับ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ
โอ้พระพุทธรูปแกะสลักนะครับ สวยงามที่สุดนะครับของ ประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับอย่าลืมถวายเทียนมหา
ชื่ออีกเรียกหนึ่งบ้านๆนะครับ ผมก็เรียกประมาณว่าหลวงพ่ออู่ทองนะครับ พุทธมณฑลสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณครับ
ถวายเทียนให้แก่พ่อนำเทียนไปเขียนชื่อนามสกุลนะครับและครอบครัวของท่านและคนที่คุณรักถวายเป็นพุทธบูชาแก่หลวงพ่อโตทองนะครับ ส่วนด้านในนะครับยังไม่ได้ต่อและจอทอง
ก็จะมีฆ้องใหญ่ด้วยนะครับ มีฆ้องใหญ่
100 บาทได้ถึงแจกจากโลกนะครับ นะครับ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับอย่าลืมไปกราบไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองด้านหน้านะครับผู้เทียนอยู่ด้านหน้า ขอทุกคนที่ใจบุญใจกุศลนะครับท่านใดมาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นคู่นะครับ
ถ่ายทั้งคู่เลยตุ๊กถ่ายทั้งคู่ ทั้งคู่ตอนนี้เราก็พาครอบครัวมา
อย่าลืมนะครับ ถวายเทียนมหามงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ทำบุญนะครับ ที่พุทธ
เป็นพุทธบูชาจากหลวงพ่อโตทองนะครับครอบครัวท่านจะพบแต่แสงสว่าง
ปุษคีรีสุวรรณภูมิหรือว่าหลวงพ่ออู่ทองนะครับ
ทำอะไรจะได้ราบรื่นนะครับเงินทองจะได้ไหลมาเทมากันนะครับ
โอเคครับ รถกอล์ฟก็จะ บริการรับส่งขึ้นลงนะครับ แบบ ใครที่ไม่สะดวกเดินก็มีรถกอล์ฟบริการนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ วันนี้วันตรงกับวันเสาร์ก็น่าจะมีตลาด ใหญ่หน้าเหมือนกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ อธิษฐานนะครับ หลวงพ่ออู่ทององค์ใหญ่นะครับ อยากอะไรได้อะไรก็อธิษฐานเอาเลยนะครับ เราก็ได้เป็นสะพานบุญหรือว่า เป็น นำ บุญนำอะไรไปฝากเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ช่องสายมูพากิน Family ตอนนี้คนติดตามของเราก็ยังน้อยอยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วย กดไลค์กดติดตามช่องสายมูพากิน Family ด้วยนะครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับ
ยัง
เจ้ามีนายคนนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้มาไหว้นะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ มา ขอโชคขอลาภไปฝากเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ จุดธูปเสี่ยงโชคแล้วนะครับ ว่าเราจะได้ เลขตัวไหนนะครับ ไปเสี่ยงทาย รัฐบาลไทยนะครับ งวดต่อไปหรือว่างวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ก็ขอปู่ขอย่านะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ตอนนี้เราจะไปดูตัวเลขกันนะครับว่า เลขที่เราได้นะครับ คือได้ตัวไหนนะครับ ตอนนี้นะครับธูปที่เราเสี่ยงทายนะครับ ก็ ออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ออกมานะครับ เป็นเลข1เลข6ครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะครับ คอยดูต่อนะครับ ขอบารมีปู่สิโธย่าศรีตุมานะครับ จงประทานโชคทานลาภให้เพื่อนๆ หรือว่า FC ที่มาดูมาชมคลิปช่องสายมูพากิน Family นะครับ มีแต่ความสุขความร่ำรวย ทำอะไรไม่มีติดขัดนะครับ มีโชคมีลาภ มีการงานการเงินที่ดีนะครับ และตัวสุดท้ายของเรานะครับ ได้แก่ เป็นเลข8นะครับ168นะครับ168นะครับเพื่อนๆ เลขสวยๆนะครับงวดประจำวันที่1มีนาคม2567นี้นะครับ168นะครับจับไปวินเอาเลยนะครับ ครับฝากติดตามฝาก เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามช่องสายมูพากิน Family นะครับว่าเราจะไปมูหรือว่า ไปเที่ยวไปทำบุญที่ไหนกันต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ